สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การดูดวงชะตาโดยสายผ่านไพ่ยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับ สิบสอง ปีนักษัตริย์ประจำเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับท่านที่เกิดปีมะเส็ง สวัสดีครับ คนปีมะเส็ง เราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นมาให้เห็นบ้าง ในช่วงเดือนพฤษภาคม เริ่มต้นขึ้นมาจากไพ่ใบแรกก็คือตัวเรา ดวงจะดีจะร้ายไงเขาก็ดูจากไพ่ใบแรก อย่างไพ่ใบแรกที่เห็นเป็นรูปอัศวิน ขี่ม้าถือดาวหรือเหรียญ จุดเด่นของดาวหรือเหรียญก็คือเงินทรัพย์ ทายว่าดวงชะตาท่านที่เกิดปีมะเส็งในช่วงเดือนพฤษภาจะมีโชคทางด้านการเงิน การค้าขาย การลงทุน ทายว่าถึงเวลารวย Knight of Pentacles นี่ก็คือไพ่ที่ให้พลังอำนาจกระแสเงินสด ม้าสีดำหมายถึงอำนาจบารมี ดาวหรือเหรียญถ้าเทียบกับไพ่ป๊อกก็คือรูปข้าวหลามตัด บางตำราก็เขียนว่า coin ใน King Knight of Coin เหมือนบิตคอยประมาณนั้น เป็นไพ่ที่ให้โชคทางด้านการเงิน ก็ทายว่าถ้าขึ้นมาไพ่ใบแรกถือเงินทรัพย์ขึ้นมาเลย ก็ทายว่าดวงดีไปละครึ่งหนึ่ง อย่างดวงจรทั่วไปเนี่ยจะจะมาดูไพ่ที่ปิดตัว อย่างไพ่ที่มาปิดตัวเราเนี่ย ก็จะหมายถึงสถานการณ์รอบด้านสภาวะรอบตัวที่มีผลกระทบต่อเจ้าชะตาโดยตรง อย่างที่ได้นี่ก็เป็นรูปดาวหรือเหรียญ เด็กถือเหรียญนี่ก็จะให้พลังอำนาจกระแสเงินสดเนี่ย ก็ทายว่ากระแสการเงินเริ่มพัดผ่านมาละ อนาคตก็มีสิทธิ์รวยแต่ต้องขยันและอดทน ส่วนมากจะร่ำรวยจากการออมเงิน จะสังเกตเห็นเป็นเด็กถือเหรียญแล้วเสื้อผ้าปุปะ ต้องต้องออมเงิน คนที่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็จะหมายถึงเงินหมุน หรือคนทำงานแบงค์ทำงานไฟแนนซ์ การระดมทุนได้ สองใบนี้จะเป็นไพ่เงินขึ้นมา ก็แสดงว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยท่านที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยจะมีกระแสเงินหรือจะได้เงินก้อนใหญ่ สองก้อนใหญ่ๆ ขอสินเชื่อทางธุรกิจสำเร็จนะครับ อัศวินถือเงินนี่ก็ถึงเวลารวยอย่างที่บอกไปก็คือบางคนก็เปียร์แชร์ได้นั้นประมาณ สามสี่ แสน ได้เอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจทำการค้า ส่วนมากแล้วก็จะให้โชคด้านการค้าขาย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ส่วนใบถัดไปเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ King of Swords ดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรค แต่เขายกเว้นไพ่ไปเนี้ย ดวงชะตาถ้ามีดาบขึ้นมาช่วงไหนก็ทายว่าช่วงนั้นจะเหนื่อยหน่อย อย่าง King of Swords ก็เป็นไพ่ที่เราสามารถเอาชนะอยู่เหนือปัญหาได้ ผู้ที่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาส่วนมากจะต้องทำกิจการเป็นของตนเองจึงจะดี หรือด้านอาชีพการงานถ้าคนทำงานประจำก็จะเหมาะกับคนที่เป็นรับราชการทหารเป็นนายทหารเป็นผู้พันท่านผู้พันจะหยิบได้ไพ่ใบนี้กันบ่อย ก็จะเป็นไพ่ที่ให้อำนาจในการบริหารจัดการ ส่วนไพ่ที่มารองรับตัวเรานี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของ Page of Swords คือในภาพเป็นรูปเด็กถือดาบ มีเบื้องหลังมีกลุ่มกลุ่มเมฆก่อตัวมี ดาบก็คือธาตุลมเป็นกระแสลมลมสี่สายข่าวลือข่าวไม่ดีก็อย่าไปเชื่อถือ สถานการณ์ช่วงที่ผ่านมาถ้ามีดาบขึ้นมาเยอะก็ จะหมายถึงการดำเนินชีวิตไม่ราบรื่นนักจะเหนื่อยหน่อยยุ่งยุ่งหน่อย แต่ชีวิตก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยเฉพาะไพ่ใบถัดไปเนี่ยก็เป็น เสาหลักสี่หลัก ท่อนไม้เป็นธาตุไฟนะสังเกตในภาพเป็นรูปท่อนไม้เสาหลักสี่หลักหมายถึงความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงในอาชีพการงาน ผู้ที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงทำงานที่ใดก็ทายว่าจะอยู่ที่นั่น นานคืออยู่ยาวไปเลยคือไม่แนะนำให้ย้ายหรือเปลี่ยนแปลง เพราะเวลาเราปรับเปลี่ยนโยกย้ายนี่ก็ส่งผลกับหน้าที่การงานคือความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็จะ ช้าลง อันนี้ก็หมายถึงอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นเลยก็คือไม่ไม่ควรย้ายไม่ควรเปลี่ยน คือมั่นคงแล้วในภาพเป็น รูปช่อมะกอกนะกิ่งลอเลวการเฉลิมฉลอง ความสำเร็จ ในอาชีพการงานเป็นอย่างดี ผู้ที่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าคนทำงานประจำก็มั่นคงอยู่ตัวถ้าคน ยังไม่มีงานหรือจะมาดูเรื่องงานก็ทายว่าเปิดบริษัทห้างร้านได้เพราะไพ่ใบแรกเป็นรูปดาวหรือเหรียญก็เหมาะที่จะทำการค้าการ ลงทุนนะครับ เปิดบริษัทดีที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้สามคนก็จดทะเบียนเป็น นิติบุคคลหรือเป็นเป็นบริษัทได้แล้ว ทุนจดทะเบียนส่วนมากที่นิยมกันก็หนึ่งทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาทใช่ไหมครับ ก็สามารถเปิดบริษัทจัดประชุม สะดวกมากสมัยก่อนนู้นเจ็ดคน <laughs> กว่าจะเปิดบริษัทต้องรวม กลุ่มเพื่อนถึงเจ็ดคนต้องมีการจัดประชุมมีโอ้ทำตาตายงตายางอะไรต่างๆ เปิดวาระการประชุมทำป้ายอีก สมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันสะดวกนะรวดเร็วจะเปิดบริษัทกันเปิดง่ายแต่ปิดปิดยากนะบริษัท ก็ดูไปประกอบการตัดสินใจถ้ามีไพ่เงินขึ้นมาก็แน่นอนประสบความสำเร็จครับการค้ารวมกลุ่มกัน อย่างไพ่ใบถัดไปนี่ก็จะเป็นรูปดาวหรือเหรียญก็จะให้โชคทางด้านการเงิน สามเหรียญนี้จะหมายถึงรายได้ดีนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ทายว่าจะมีฐานลูกค้าประจำอยู่แล้วมีคนเอาเงินมากองให้ถึงบ้านมาติดต่องานถึงที่ จะสังเกตการยื่นผลงานให้ชื่นชม เพื่อที่จะปรับปรุงปรับแต่งงานถือว่าสำเร็จละเบอร์สามบางคนก็เป็นนายหน้าค้าขายที่ดิน คือทำน้อยได้มากแค่ยกหูโทรศัพท์ก็ได้ตังละสามเหรียญเนี่ย เราจะเห็นว่าเหรียญขึ้นมาเยอะสองใบสามใบนี่เป็นไพ่เหรียญก็คือเงินทรัพย์ ส่วนไพ่ใบถัดไปนี่ก็เป็นไพ่ The Chariot The Chariot เป็นไพ่ Major Arcana ใบใหญ่ ซึ่ง เป็นไพ่ที่ให้โชคในการดำเนินชีวิตก็บอกมีไพ่นักรบเนี่ยไพ่แม่ทัพนักรบ สังเกตดูม้าศึกเป็นตัวสฟิงค์ขาวดำหมายถึงอารมณ์ฝ่ายดีฝ่ายชั่วในตัวเดียวกัน ผู้ที่ได้ไพ่นี้มีหน้าที่คอยควบคุมสายบางเหียนนะซึ่งจะทำให้ม้าสองตัวนี้เขาเดินไปสู่เป้าหมายปลายทาง เลขเจ็ดก็เป็นเลขของการเดินทางนะเลขของความต้องการที่สมสมปรารถนาก็ทายว่าดวงกำลังขึ้น คือความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมแต่ต้องความสำเร็จได้มาด้วยการฟันฝ่าต้องบู๊บู๊ลุยลุยคือต้องเชิงรุก คือบุกหน่อย คือรออยู่เฉยๆไม่ได้แน่ไม่สำเร็จแน่คือ อาชีพการงานการเงินต้องเร่งขวนขวายคือได้มาด้วยความเครียดหรือความยากลำบากคือถ้าเทียบกับโหราศาสตร์ไทยเลขเจ็ดก็เปรียบเสมือนดาวเสาร์ไงทายให้ทุกข์ให้โทษก็ทายดาวเสาร์ทายเสาร์เหมือนพระศุกร์เศร้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก คือดาวเสาร์เข้ามาแทรกนี่ก็ส่งผลให้เครียดได้ ก็หมายถึงคนที่ได้ไพ่ ใบนี้ขึ้นมาคือการเงินการงานได้มาด้วยความเครียด ความกดดัน นักรบเหมือนจอมยุทธก็ย่อมมีบาดแผลบอบช้ำทางธุรกิจอะไรได้ ก็ต้องสวมเสื้อเกราะไว้บ้างชีวิตจะได้ไม่บอบช้ำมากมายนะ ก็คือสงครามชีวิตนั่นเองอุปสรรคต่างๆทำให้เราที่เข้ามาทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น หลายคนผ่านการทดสอบอย่างหนักแล้วเนี่ย ก็คือ ลุยสู้สำเร็จแน่คือเครียดหน่อยเหนื่อยหน่อยคือได้ด้วยความรู้ความสามารถของตัวเอง ผ่านการทดสอบอย่างหนักก็เหมือนสินค้าที่ผมชอบยกตัวอย่างให้ฟังก็เขาทดสอบเพื่อการทำลาย ในห้องวิจัยห้องแลบอย่างเงี้ยสินค้า ถูกทดสอบความแข็งแกร่งของวัสดุคือดูว่าเขาจะรับน้ำหนักหรือรับ การทำงานได้ขนาดไหนเช่นเหมือนพัดลมเรากดปิดกดเปิดสวิตช์ปิดไปปิดมาเปิดไป จนมันพังในที่สุดไงเขาก็จดบันทึกไว้ว่ามันรองรับได้กี่ครั้งจำนวนครั้งอะไรเงี้ยการใช้งาน ชีวิตก็เหมือนกันการเดินทางเขาบอกการเดินทางของชีวิตกำลังจะถึงจุดมุ่งหมาย งั้นขอให้ สู้ๆกันต่อไปชีวิตอย่างที่บอกต้องสู้เท่านั้นจึงชนะ เราสู้จริงหรือเปล่านี่มีไพ่นี้ก็ต้องค่อนข้างจะเครียดเครียดหน่อยจริงจังหนักแน่นฮะสุขภาพดีแข็งแรงเนี่ยใบนี้ไพ่ใบถัดไปก็เป็นไพ่ Major Arcana ใบใหญ่ The Devil คือไพ่ใบใหญ่ส่วนมากเขาจะมีคำว่า The อยู่นะ สมัยก่อนเขาจะไม่มีตัวหนังสือหรือตัวเลขนะยุคนี้ก็มาประยุกต์ใส่เข้าไปตัวเลขโรมัน The Devil ก็หมายถึงพลังของชีวิตเป็นไพ่ Major Arcana ใบใหญ่ขึ้นมาเขาบอกดวงชะตาเขาบอกได้รับขุมพลังมหาศาลเป็นพลังงานของจักรวาลก็ได้เขาเรียก sex money power sex สุขภาพดี money ก็ให้พลังอำนาจกระแสเงินสด power อิทธิพลบารมี คนที่ได้ไพ่ใบนี้ต้องระมัดระวังหน่อยมันกึ่งดีกึ่งเสียถ้าใกล้ไพ่ดีก็ดีไปเลย นั้นด้านที่ต้องระมัดระวังส่วนมากก็บางคนก็ยึดตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง มีพลังชีวิตอยู่ในวัยความคือวัยเจริญพันธุ์นะคือคือขนองความขนองกายบางคนก็ขนองปากอะไรเงี้ย <laughs> คือ มันอยู่ในวัยที่มีพลังนะเชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูงมีพลังชีวิตก็ ต้องมีสตินะครับ Devil บางคนก็หลงตัวเองยึดตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางอันนี้ก็คือความความมัวเมาลุ่มหลงต้องระมัดระวัง มีต้องมีสติ ให้รู้จักการนำพลังเหล่านี้มาใช้ถ้าสังเกตก็เหมือนพลังงานทางเพศนั่นเอง Devil หรือ แรงกระตุ้นเตือนทางเพศเป็นแรงกระตุ้นเตือนที่ปรารถนาทำให้มนุษย์ดิ้นรนไขว่คว้าใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นตัว เร่งปฏิกิริยา ส่วนด้านที่ต้องระวังก็คือเกณฑ์ชิงรักหักสวาทนั่นเองเมื่อบวกกับ Chariot เนี่ยแล้วมีมี Devil คือเรื่องชู้สาวเห็นภาพก็จะเดาออกฟ้องด้วยภาพในภาพเป็น รูปชายหนุ่มหญิงสาวเปลือยกายไร้เสื้อผ้าผ่อนปิดบัง เป็น มีโอกาสได้พบรักบางคนไปไปเจอคนรู้ใจคบกันไปกลายเป็นเรื่องชู้สาวได้เพราะมีโซ่คล้องคอเนี่ย แต่มือทั้งสองเขาทั้งคู่ว่างเปล่าสามารถเอาโซ่นี่ออกจากคอได้แต่ก็ออกไม่ได้เพราะติดเขาที่งอกขึ้นมาคือตกอยู่ใต้อำนาจของปีศาจตนนี้ละ ก็ความหมายก็คือ หลายคนก็ ยอมคือยอมรู้เขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกความรักอะไรประมาณนั้น มันเป็นดีวิล ผู้ชายได้ได้ไพ่นี้ก็มากด้วยเซ็กกามารมณ์ ชามเดียวไม่อิ่มต้องเบิ้ลสองรบกวนทั้งกลางวันรบกวนทั้งกลางคืนแฟนเพ่นได้เหมือนกัน ผู้หญิงที่ได้ไพ่ Devil ก็เรียกว่ามีเสน่หาเย้ายวนใจเป็นพิเศษเซ็กซี่อะไรเงี้ยสำหรับคนมีครอบครัวในด้านดีก็หมายถึงการตั้งท้องมีบุตรการตั้งครรภ์นั่นเองในตำนานก็เป็นเทพที่ให้โชคด้านบุตร ด้าน การเจริญพันธุ์ <laughs> ส่วนไพ่ความรักอย่างที่บอกนะด้านความรักสำหรับคนโสดนี่อย่างที่บอกไปก็คือมีแฟนเข้ามาก็มีโอกาสที่จะเจอความรักแต่อย่างที่บอกไปก็ต้องระมัดระวังก็คือมีเกณฑ์ชิงรักหักสวาทหรือความรักเบอร์แปดคือทายว่าแฟนอยู่ไกลไปไปมามาไม่ได้ใกล้ใกล้ชิดอาทิตย์หนึ่งเจอครั้งหนึ่งผุบผุบโผล่โผล่อะไรประมาณนั้น แต่ก็เป็นคู่กันนะครับเพราะถ้วยสิบนี่คือถือว่าเป็นรักแท้นั้นหลายท่านมาดู ถามว่าดวงคู่แท้ไหมจะใช่คู่ไหม จะได้แต่งงานไหมที่สำคัญเลยสิบถ้วยก็คือแต่งงานแน่เพราะถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของขันหมากการสู่ขอนี่ก็คือสายรุ้งแห่งความหวัง ในภาพเป็นรูปชายหนุ่มหญิงสาวยืนกอดคอคล้องแขนหันหน้าเบียงสายรุ้งแห่งความหวังทั้งคู่ยืนกางแขนออกเหมือนจะสำนึกในบุญคุณ อันนี้เป็นไพ่อธิษฐานเลยนะคนโสดมาดูแล้ว มีไพ่สิบถ้วยก็แสดงว่าได้ครองรักครองเรือนได้แต่งงาน มีความสมบูรณ์สูงสุดในชีวิตครอบครัวนี่คือสิบถ้วย คนมีครอบครัวก็ทายว่าจะได้บุตรเนี่ยเพราะ มีไพ่สุขภาพดี ก็ ดวงหลักๆแล้วหลายคนถามอีกได้บุตรแล้วรู้ไหมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ดูจากไพ่เนี่ยถ้าเป็นสัญลักษณ์ของกลมกลมกลมก็เป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิงคือมดลูกไงถ้วยกลมถ้วยถ้าเป็นแท่งๆก็เป็นผู้ชายนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิงก็ทายว่าได้ลูกสาว ลองไปตามเช็คดูนะฮะรับรับรองไม่พลาดนี่จากประสบการณ์การดูดวง ทายเรื่องบุตรเรื่องเพศ หลายคนก็บอกว่าทายแม่นเรื่องบุตรเรื่องเพศเนี่ยก็สัญลักษณ์ของดวงก็ขึ้นมา ก็นี้คือการดูดวงชะตาโดยอาศัยผ่านไพ่ยิปซีด้านการงานการเงินความรักของท่านที่เกิดปีมะเส็งก็จะ ประสบความสำเร็จในช่วงเดือน พฤษภานี้ก็ดูไว้เป็นเครื่องช่วยเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจติดตามการดูดวงชะตาโดยสายผ่านไพ่ยิปซีพบกับผม MINKGIPSY TAROT ได้ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ